อัปเดตราคาใหม่ครับ โตโยต้า รีโว่ ใครหากระบะแคปที่เป็นออโต้ครับ แต่ในโฉม โตโยต้า Hilux รีโว่ แล้วเครื่องตัวใหม่แล้ว นี่คือ รีโว่ ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ คันนี้กระบะแคปยกสูงเปิดได้ Prerunner รถปี สองพันสิบห้า ครับ คันนี้สีดำ นะครับ รุ่นตัว E เกียร์ออโต้กันชนท้ายครบ บันไดข้างสำหรับตัวสูง แม็กตัวเดิมครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางใหม่ตัวบาโวนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นนะครับ นี่นะครับ หมายเลขชัสซีเห็นชัดเจนนะครับ คันนี้ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบ นี่ วันนี้มาขายราคาบอกเลยว่าเร้าใจมากๆนะครับ ดูชายช่วงล่างกันก่อน นะครับ นี่ ราคาครับคันนี้ ราคาไฟแนนซ์ก่อนจะมีสองราคา มีราคาไฟแนนซ์และราคาเงินสด นะครับ ราคาไฟแนนซ์ครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครซื้อเงินสดครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ลดให้ค่าใช้จ่ายให้นะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายไฟแนนซ์เนี่ย ผมจะอยู่ประมาณประมาณหมื่นกว่าบาท เพราะว่าต้องทำประกันให้ด้วย มันจะเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ แน่นอนครับ แค่ชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ต่ำกว่าหมื่นห้า นี่คือประกันชั้นหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ นะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปโอนเองซื้อเงินสด แบบลูกค้าเอาเอกสารแล้วก็ไปจัดการเอง เงินสดผมลดให้ เพราะเงินสดไม่มีค่าใช้จ่าย สามแสนเจ็ดหมื่น บาท นี่คือราคาเงินสด แต่ถ้าไฟแนนซ์ เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็น สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ นะ นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามกันมาได้ เงินสด สามแสนเจ็ดหมื่น จัดไฟแนนซ์ สามแปดเก้า สามแปดเก้า ตรงนี้นะครับ ก็จะดูแลค่าใช้จ่ายทุกๆอย่างเลย ลูกค้าไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ จะอำนวยความสะดวกให้หมด ค่าจัด ค่าโอน ค่าเซ็นเอกสารนอกสถานที่หรือมาเซ็นที่ร้านตามสะดวกของท่านก็บริการให้นะครับ ทุกรูปแบบนะครับ พวกนี้เป็นเก๊ะนะครับ มีที่ใส่ของพวกบุ๊กนะครับ นะครับ มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งฝั่งทางผู้โดยสารแล้วก็คนขับ คอนโซลครับ มุมมองภายใน ผู้โดยสารไม่มีแตกร้าวชำรุดครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ มีโหมดสปอร์ตให้ มี power ให้ มี eco mode ให้นะครับ พวกนี้จะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็โหมดเพิ่มอัตรารอบที่ต้องการรอบที่สูงนะครับ หรือต้องการทำความเร็วในขณะที่เราขี่ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยแล้วก็ประตูแคบนะครับ ไม่มีแตกหักชำรุดใดๆนะครับ นะครับน็อตเนิร์ดไม่มีการขยับครับ หัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับ คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับ เบาะรองแคบครับ ตัวนี้ตัวพิงนะครับ ไม่มีแตกชำรุดหรือฉีกขาดใดๆนะครับ นี่ สโลปให้ดูทางเพดานบนนะครับ ริ้วรอยการใช้งานไม่มีนะครับ สภาพสวยเลยเด็กเล็กไม่ค่อยได้นั่งเล่นนะครับก็ถือว่าดูแลเรื่องของความสะอาดเนี่ยผ่านเลยนะครับมีกล้องลูกค้าเสริมกล้องหน้ามาให้ด้วยแล้วก็กล้องหลังติดรถนะครับแกทำเสริมเข้ามานะครับนี่คือมุมมองครับ มีชั้นวางอ่าพวกแก้วน้ำให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารคนขับก็จะมีเหมือนอย่างนี้แหละเช่นเดียวกัน นะครับเบาะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับเบาะเป็นเบาะหนังทั้งคัน เบาะไม่มีฉีกขาด อำนวยความสะดวกเปิดเปิดฝากระโปรงนะครับ เฮ้ยจอยเปิดฝากระโปรงนะครับ อำนวยความสะดวกนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูท้ายกันรอครับ ถ้าคันนี้จบเนี่ยต้องมีการส่งเสริมค่าขนมแล้วนะครับเพราะว่า มีการเปิดฝากระโปรงครับ นี่ครับ ครับ ทีมงานแล้วก็เป็นทีมงานบริการมีการจัดส่งให้นะครับส่งถึงบ้านท่านเลยนะครับ นี่ นี่พวกนี้ตามขอบตะเข็บเดิมครับไม่มีพวกคราบสนิมใดๆนะครับที่ถ่ายให้ดูตรงชายตรงนี้นะครับตามร่องไม่มีคราบสนิมใดๆตัวอักษรเดี๋ยวซูมกล้องเข้าไปชัดๆนี่นะครับ นะครับ ให้ดูนะครับหนังสือ ซี อาร์ เม็ดอาร์คนะครับด้วยความว่าสีดำแหละมันมองไม่ค่อยเห็นด้วยแหละ นะครับ นะครับ พวกนี้ตะเข็บชายเดิมหมดเลยนะครับ สองฝั่งจะเป็นเหมือนกันนะครับ ย้อนแสงแล้วเนี่ย โอเคครับย้อนแสงสักนิดนึงครับ นะครับ ตะเข็บชายเดิมหมดเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับ ใช้งานแต่จริงเนี่ยบ้านเกิดอันนี้อยู่อุบลนะ นะครับใช้งานนะครับอยู่จังหวัด ขอนแก่นนะครับ มาวนเวียนอ่ะส่วนมากใช้ที่อุบลแต่ว่าก็มาสลับที่ขอนแก่นเพราะว่าลูกค้าเนี่ยนะครับไปออกรถใหม่ นะครับ ออกรถใหม่อยู่ เหมือนเขาจะเป็นญาติกันอะนะครับออกรถใหม่อยู่โชว์รูม ที่ขอนแก่นแต่รถใช้งานอยู่อุบลแต่ด้วยความว่ามาหามาหากันบ่อยก็มีใช้งานที่อุบลกับขอนแก่นเป็นการเดินทางนะครับนานๆครั้งที่มาเจอกันเหมือนเป็นพี่น้องครับนะครับ แต่รถเจ้าของครอบครองคนเดียวนะครับ รถเจ้าของครอบครองคนเดียว นะครับประตูแคบสวยครับ นะครับ สติ๊กเกอร์คำเตือนมืออย่าไปวางตรงนี้เพราะว่าจะปิดเปิดปิดนะครับก็จะมีเตือนไว้นะครับพวกตามหัวน็อตนะครับพวกนี้ซุ้มซอกเดิมนะครับไม่มีการขยับมัดแงะเลยนะครับหัวน็อตเดิม นะครับดูความสวยงามเบาะแคปหลัง นะครับ สภาพก็ภายในไม่ต้องไปเก็บอะไรเลยเบาะสภาพสวยเป็นเบาะหนังทั้งคัน พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยให้ พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันให้สภาพสวยไม่มีฉีกขาด หรือว่าการแตกรายงานที่ สภาพที่ว่าไม่ต้องไปเก็บอะไรเลยนะครับพร้อมใช้ครับ ตรงนี้เปิดได้ไหมอันนี้เปิดได้ อ่า อันนี้เปิดฝากระโปรงอ่ะทีมงานเปิดแล้วครับลืมครับเลขไมล์ตอนนี้เหลือเลขไมล์ นะครับน่าจะถ่ายกันหมดแล้วในเรื่องของภายใน เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้าโลนะครับจริงๆเลขไมล์เนี่ยเก้าหมื่นกว่าโลนะครับทีมงานขับมาจากอุบลครับ นะครับ รถเจ้าของครอบครองคนเดียวนะครับย้ำว่าครอบครองคนเดียว นี่ นะครับ เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเป็นเครื่อง สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ นี่ครับ สภาพสวยกิ๊บ นะครับแห้งสนิท นะครับมีมี เอ บี เอส นะครับ ซุ้มซอกตามคานเดิม อา ฝั่งขวา นะครับตามขอบคาน ตัว L ฝั่งทางซ้ายนะครับหัวน็อตนะครับ พวกนี้ครับเหลี่ยมสันสเปคคงเดิมหมด ดูเพจครับ ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดสี่ สติกเกอร์มอก นะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับงัดแงะนะครับ รถเดิมครับดูง่าย นะครับแผงกันความร้อนนะครับตามขอบชายนะครับทุกองค์จุดทุกองค์ประกอบเลยแหละทุกจุดเลยเนี่ยที่จะถ่ายให้ดูก็จะเห็นเม็ดอาร์คตรงนี้ครับนี่ครับวงกลมพวกนี้จะเป็นเม็ดอาร์คนะครับสติกเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับ นะครับนี่ ตัวสติกเกอร์ตาไก่สองฝั่งมีเหมือนกันตรงนี้นะครับวงกลมตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวรองยางตรงนี้นะครับเป็นรองกันกระแทกนะครับก็จะมีตัว สติกเกอร์เมื่อกี้รองไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับซุ้มคานเดิมหมดครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นะครับ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้กุญแจสองดอกนะครับผมเช็คเอกสารและกุญแจสองดอก เป็นรีโมทแบบนี้เลย นะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ก็เป็นประมาณนี้ครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ รีโว่ สองจุดสี่ ตัว E ปี สิบห้า ดูครับ โอเคครับ เป็นประมาณนี้ครับ โตโยต้า Hilux รีโว่ สองจุดสี่ E Prerunner ครับ ราคาค่าตัว สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ในราคาจัดไฟแนนซ์เงินสด สามแสนเจ็ดหมื่น บาท สนใจสอบถามมาได้มีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่นต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสนใจครับแคปหน้าจอให้เห็นป้ายทะเบียนหรือเห็นรูปทรงก็ได้ เดี๋ยวผมก็จะ เห็นเองแหละนะครับ เพราะว่า เป็นคนมาถ่ายเองแล้วก็เบอร์โทรก็ที่ท่านโทรเนี่ยจะเป็นเบอร์โทรที่คุยกับผมโดยตรงเลยกับคนที่รีวิวโดยตรงเลยนะครับหรือสนใจวิดีโอคอลเจอตัวจริงกันได้นะครับผมอยากเจอรถนะครับสถานที่เราก็ถ่ายมีสถานที่อยู่อ่านี่นี่นี่ เห็นไหมครับ ท่าพระนะครับ จังหวัดขอนแก่นตำบลท่าพระนะครับ search ใน Google Map ก็จะเจอเด็กน้อยเล่นสามตะกร้ออ่ะครับเราเราจะเซลฟี่ให้เขาเห็นนะครับ เซลฟี่ครับ
มือ มือมือสมัง
อ่ะอ่ะ อันนี้คนขับนะครับคนขับ
ทีมงานอยู
เดี๋ยว่
รับส่งทั่วประเทศเลยนะครับ
รับส่งทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็นคนรีวิว
เดี๋ยวส่งให้ ส่งให้ถึงบ้านเลย
นะครับเพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยเคยคอมเมนต์มารอบหนึ่งแล้วว่า ทำไมตอนถ่ายรีวิวไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลยก็ คนขับไอคนที่จะถ่ายให้เนี่ยเขาไม่สะดวกผมก็ต้องถ่ายเองนะครับแล้วก็
ใช่
เป็นประมาณนี้นะครับก็ให้เห็นว่ามีตัวตนมีหลักแหล่งนะครับนี่คือการขายในออนไลน์นะครับการได้เห็นหน้าการได้ยินเสียงเห็นรูปภาพเห็นสถานที่นี่คือองค์ประกอบว่ามีตัวตนอยู่จริงๆเป็นประมาณนี้นะครับผมใครสนใจ โทรสอบถามกันมาได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรติดต่อรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ